สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณเจนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังรายการคุยข่าวเล่าหุ้นครับผมนะ อี พี ยี่สิบ แล้วนะครับผม
ยี่สิบแล้ว อืม ยี่สิบแล้วนี่ถือว่ามาแบบว่าวัยรุ่นหนุ่มๆเลยนะ
แหม่ โอ้โห แบบว่าหนุ่มวัยฉกรรจ์แล้วเอางี้ละกันนะ
<laughs>
ยี่สิบ นี้เดี๋ยวนี้เด็กโตไวนะตรงจุดนี้นะครับผม
อืม เออ จริงๆจริงๆมันก็ไม่ยี่สิบนะ เพราะที่ผ่านมาเราก็มีทั้ง Exclusive แล้วก็ที่ล่าสุดเนี่ยไป พี ที จี มาไปที่พัทยานะโอ้โหพอเปิดเมืองปุ๊บเราก็ได้ออกไปกันทันทีเลยเห็นไหมสนุกไหมพี่ประสิทธิ์
โอ้โห เป็นอะไรที่ต้องยอมรับตามตรงนะ ผมเพิ่งไปครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
อืม
ที่แบบไปดูบรรยากาศไปเห็นสนามแข่ง
อืม
ทุกทีนี่ดูแต่ดูทีวี
โอ้โห ปกตินี่ไม่โพสต์นะแบบอะไรอย่างนี้เนี่ยผมพอรอบนี้ไปเที่ยวทีนึงนี่โอ้โหโพสต์รูปนี้มีเป็นร้อยเลยสต็อกเนี่ย
<laughs> ถือว่าคุ้มค่าเอางี้แล้วกันนะเรียกว่าเราไปปุ๊บเนี่ยเราได้หลายหลายงานนะ
อื ม
ได้เห็นแบบหลากหลายชีวิตแล้วกันตรงจุดนี้ครับผม
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยเนี่ยต่อไปนะ ครั้งหน้าเนี่ย ถ้าพอมันเปิดประเทศแล้วเนี่ยบริษัทจดทะเบียนทั้งหลายแหละที่แบบว่าอยากจะมาร่วมพูดคุยกับเรานะ บอกเรามาได้เลยนะ เราจะออกไปหาคุยคุยข่าวกันให้แบบว่ารู้ลึกกันเลย ไปคุยนั่งคุยกันเลยนะ ดีไหมดีไหม
เออผมว่าน่าสนใจนะ
อืม
อย่างน้อยได้เห็น
อืม
บรรยากาศนะครับ ได้เห็นโรงงานนะ
ครับ
ได้เห็นแบบนะ ได้ว่าได้เห็นอุตสาหกรรมของเขาอ่ะ ได้เห็นเครื่องจักรการทำงานตรงนี้
อืม
ได้เห็นว่า เอ้ย เขาทำงานอยู่นะ มันคือของจริงนะ
อืม
นะ ไม่ใช่แบบเออ
ใช่ใช่ใช่
มีแต่ผู้ มีแต่ตัวหนังสือมาแต่ เอ๊ะ โรงงานก็ทำธุรกิจอะไรเนี่ย ไม่มีใครทราบเอางี้แล้วกัน
ใช่ใช่ มันมันไม่ฟินมันไม่สุดไงอ่ะแต่ก่อนเข้าเรื่องเราแนะนำตัวกันก่อนครับ ตอนนี้อยู่กับผมเจไตรพันธ์สุวรรณปุระครับ จากเช็คหุ้นครับ
ครับผม ผมประสิทธิ์กรโชคอนันต์นะครับ จากสำนักข่าว HOONINSIDE เว็บไซต์ หุ้น อินไซต์ ดอท คอม ครับผม
ช่วยกันนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กิ๊ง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 เนี่ย เป็นกำลังกำลังใจให้กับทั้งสองเพจนี้ด้วยนะฮะ
ครับผมเรียกว่าทั้งเช็คหุ้นแล้วก็ HOONINSIDE นะครับผมในจุดนี้ครับผม
ที่สำคัญนะขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนรายการอย่างชัยโยกรุ๊ปครับ
กันกุลครับผม
แล้วก็โปรเอ็นครับ
ครับผมนะเรียกว่าสามรายนี้เหนียวแน่นนะ เราต้องการรายที่สี่รายที่ห้านะครับใครสนใจนะ
มาเลยมาเลย
ใครสนใจติดต่อข้างล่างได้เลยนะครับ ตรงจุดนี้ครับผม
อ่ามาเลยมาเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้สำหรับประเด็นที่น่าสนใจในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันผ่านมาแล้วในช่วงวันก่อนก็คือเรื่องของการประชุมเฟดในช่วงที่ผ่านมาโอ้โหการเรื่อง คิว อี tapering เขาก็บอกมาแล้วเนี่ยว่า ในในช่วงธันวาเป็นต้นไปเนี่ยจะหยุดมาตรการ คิว อี เพราะว่าอะไร เพราะจนช่วงกันยาที่ผ่านมาสหรัฐเนี่ยมีเงินเฟ้อค่อนข้างที่จะสูง
อืม
เฟดก็เลยต้องออกมาตรการนี้ออกมา โดยจะปรับวงเงิน คิว อี เนี่ยเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญต่อเดือน จากเดิมทีเนี่ย
อืมครับผม
แสนสองหมื่นล้านเหรียญต่อเดือน โอ้โห หายไปเยอะเลยนะพี่
ก็ถือว่าเป็นไปตามที่ตลาดเขาคาดการณ์กันเอาไว้นะคุณเจน
ก็ยังดีกว่าในช่วงที่ผ่านมาในหลายปีที่ผ่านมาสมัยเบอร์นันเก้นะพี่ที่เขาแบบว่าไม่พูดไม่ไม่ทำไม่มีสัญญาอะไรเลย นักลงทุนตกใจ ตกใจหมดเลยหุ้นร่วงกราวในช่วงนั้นนะแต่รอบนี้เขาบอกมาเลยบอกมาชัดเลย
อืม
แต่หุ้นไทยก็ก็ยังยืนในทรงๆเดิมนะ พันหกร้อย ประมาณนี้ อืม
อ่าพันหกร้อยบวกบวกเอางี้แล้วกันนะครับเรียกว่าก็แนวต้านแนวต้านยังเดิมๆเนาะพันหกร้อยสามสิบพันหกร้อยสามสิบห้าแบบที่ที่ตรงจุดนี้ครับผม
ใช่ใช่เพราะว่า อืม พอมันมีเรื่องแบบนี้มาพี่ประสิทธิ์ว่าเราควรจะเล่นหุ้นแบบไหนดีก็ส่วนตัวผมก่อนผมมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเรียกว่า fundamental ในช่วง คิว สาม
ใช่ครับผมสัปดาห์หน้านะหรือว่าสัปดาห์นี้นะฮะเรียกว่าเป็นการของการประกาศผลประกอบการนะครับไตรมาสที่สามเราคงจะได้เห็นว่า
ผลผลประกอบการ อืม
ธุรกิจอะไรบริษัทอะไรต้องบอกว่าแหมมีกำไรที่ว่าเหนือความคาดหมาย
อืม
นะครับตัวนี้ต้องยอมรับเลยที่ผ่านมาต้องบอกว่าตัวใหญ่ออกมาเนี่ย
อืม
analyst บอกเลยว่าเฮ้ยผิดหวังมันต่ำกว่าที่คาดไว้
อืม นะโดยโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มแบงก์อ่ะอืม
ครับผมนะแต่ว่าผมว่าทรงมาก็ดีนะแหมพูดถึงแบงค์นะเรียกว่าข่าวใหญ่นะต้องว่าข่าวใหญ่ในรอบสัปดาห์นะต้องบอกว่าเป็นเรียกว่าสั่นสะเทือนเลยละเอาง่ายๆนะก็คือตัวของ
ครับ อืม <laughs>
ยานแม่ เอส ซี บีเอ็กซ์
S
นะพูดง่ายๆ นะเขามีการ
S เอสซี บีเอ็กซ์ เลยนะ
เออนะเขามีการส่งยานลูกนะอย่างบล.
อืม
ไทยพาณิชย์ละกันนะพูดง่ายๆนะไปซื้อหุ้นตัวของ
ครับ
Bitkub
ครับโอ้โหเรื่องนี้แบบ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะโอ้โห
สั่นสะเทือนวงการ
โอ้โหเรียกว่าทำให้ราคาหุ้นของ เอส ซี บี นี่แบบว่าเคลื่อนไหวแบบว่าคึกคักกับพูดง่ายๆนะครับเรียกว่า
ใช่จากต่ำจากต่ำร้อยนะขึ้นมาร้อยกว่าแล้ว
ครับผมมาถือว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่าเป็นการเส้นทางที่เดินได้แบบว่ามาแบบว่าตรงจุดตรงประเด็น
อืม
นะครับถือว่าได้ถือว่าให้เขาเขาเข้าสู่เรื่องของคริปโตแบบว่าเต็มรูปแบบนะแม่ต้องถือว่าเป็นการใช้เงินนะเรียกว่า
อืม ใช่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทเนี่ยเรียกว่าให้ก่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็เห็นความชัดเจนนะเรียกว่างานนี้
อืม
แหมต้องบอกเลยว่า K-Bank นี้แบบว่าไม่ใช่ผู้นำแล้วนะตอนนี้กลับกลายเป็นเอส
ใช่ใช่
ซี บี คือผู้นำนะครับส่วนแบงก์กรุงเทพ
ใช่
ก็ยังคงตามหลังเหมือนเดิมนะครับตรงจุดนี้
เขาเขาก็ยังใหญ่ในในส่วนของเขา
ใช่เขาเรียกว่ายังมีความคงความเป็นอนุรักษ์นิยมนะแบบ
อ่า
คงเส้นคงวาจริงๆเอางี้แล้วกัน
นิยม เออนะมันประจวบเหมาะพอดีนะ เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี่ยเขามีการปรับรูปโฉมใหม่แบบดิจิตอลอะนะ แล้วมาเจอแบบว่านะ Bitkub ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสั่นสะเทือนวงการคริปโตเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันจะมี่ข้อจำกัดอยู่หลายๆอย่างในเรื่องของเหรียญต่างๆที่กำลังจะเข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ย
ใช
ถ้าเกิดว่า Bitkub เองเนี่ยเขายังเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวกลางที่แบบยังไม่มีแบงก์หนุนเนี่ย มันอาจจะทำให้คริปโตที่หลายๆบริษัทจดทะเบียนที่กำลังจะเข้ามา มีอะไรนะทำทำเหรียญออกมาเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่พอมี partner รายสำคัญอย่าง เอส ซี บี เอ็กซ์ เนี้ยเข้ามาเนี่ยก็เลยทำให้ในเรื่องของอ่าก็เรียกกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยง่ายมากขึ้นอือฮึ
Bitkub เนี่ยก่อนหน้านี้นะเรียกว่าเคย เรียกว่าต้องมานั่งแก้ไขตามที่กลตเขาร้องขอแต่คราวนี้
ครับ
Bitkub มี backup นะมี
ใช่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 
backup เอางี้ละกันอ่าซึ่ง backup นี่คือ เอส ซี บี อ่ะพูดง่ายๆ
อืม
นะครับเรียกว่าน้ำหนักนะความน่าเชื่อถือมันมันมีเยอะที่สุดแล้วแหละตรงจุดนี้
คือ อืมครับ อืมเพราะว่าตั้งแต่วันวันที่มีแถลงข่าวมาว่าโหแบบว่า ดีบ้างไม่ดีบ้างห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทำไมถึงไปขายขนาดนั้น จริงๆแล้วดีลเนี้ยเป็นดีล win-win นะผมว่า
ก็เท่าที่ผมทราบมานะเขามีการแบบว่าคำนวณทุง พี อี เขาบอกว่า พี อี ในราคาเนี้ยคือราคาที่ถูกนะ เพราะอย่าลืมว่าทางด้านของ
อืม
Bitkub ก็จะได้ประโยชน์จากฐานลูกค้าของ เอส ซี บี ที่มีอยู่จำนวน มหาศาลนะต้องมาดูที่ว่า process ต่อไปที่ตัวดีลการซื้อหุ้นนี้จะเสร็จสิ้นไตรมาสแรกนะในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีหน้า ต้องมาดูที่ว่าเขาจะเอาลูกค้า
อืม
เอส ซี บี เนี่ยมาใส่ใน Bitkub นี้อย่างไร อ่าอันนี้ก็คือเป็นจุดแบบ
อ๋อ
จุดเปลี่ยนจุดเชนที่น่าสนใจนะครับตรงจุดนี้คุณเจน
อย่าลืมนะว่ามีบจหลายบริษัทที่ตบเท้าเตรียมที่จะทำเหรียญแล้วพี่ประสิทธิ์หลายตัวเลย
อ่าครับผมอ่ะมาเรามา
ตัวเนี้ย พวกเนี้ยน่าสนใจกว่า
ครับผมนะเรามาว่าถึงเรื่องของ เอส บี อ่ะซื้อ Bitkub อ่ะมาสู่ตัวของ เอ็กซ์ พี จี บ้าง Xpring นะอย่างคุณหมอละเทียนนะเขาก็แบบเขาก็
อืม
ล่าสุดมาก็ใช้เงินนิดหน่อยนะในการที่เขาไป
อืม
ลงทุนในพวกคริปโตคริปโตถือว่าเป็นการทดสอบแต่ที่ผ่านมาเขาไปจับมือกับแสนสิริ นะครับเดี๋ยวออกโทเค็นนะเออตรงจุดนี้ก็ถือว่าขายได้หมดนะโทเค็นขายได้หมดก็เอาคนที่ถือโทเค็นของแสนสิริก็สามารถเอาเหรียญเหล่านี้โทเค็นเหล่านี้ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ของแสนสิริได้อ่าครับผมตรงจุดนี้นะฮะ
อืม ครับ อืม อสังหา อืมเดี๋ยวเออ เนี่ยเขาเรียกว่า white paper ที่ชัดเจนอ่า
เรา ครับผมเรียกว่าเขาก็มีอะไรที่แบบหลักเกณฑ์ที่เกณฑ์ในขณะที่อสังหาริมทรัพย์รายอื่นๆนะครับเขาก็ไปจับมือกับ ส่วนต่างๆเนี่ยแต่ว่าเขาก็เป็นในรูปแบบว่าเอ๊ะสามารถคุณใช้เหรียญนี่มาซื้อในโครงการได้อะไรได้นะตรงจุดนี้นะครับเรียกว่า
อืม ใช่
ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะแสวงหาช่องทางนะและก็โอกาสนะครับแต่ว่าความเป็นรูปธรรมต้องบอกเลยว่าของ
อืม
ระหว่าง เอ็กซ์ พี จี กับแสนสิริเนี่ยชัดเจนมากกว่าเพื่อนนะครับผมตรงจุดนี้
อ่า ครับครับถ้าพูดถึงอสังหาแล้วคุณอะไรก็แอบแอบมีนะเริ่มที่จะมาแล้วคุณอะไรเริ่มที่จะทำและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดับเบิลยู เอช เอ โอ้ ดับเบิลยู เอช เอ นี่ใหญ่นะใหญ่กว่าสังหาอีกนะ
ใช่ครับผม
อืม
แกเคยส่งซิกมาแล้วเอางี้แล้วกันว่าสนใจศึกษาฮัลโหลคุณจูนครับสรุปศึกษาถึงไหนแล้วครับคุณจูน
ครับ เออเฮ้ยผมว่ามันต่อยอดธุรกิจเขาได้เยอะมากๆเลยนะสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ
โอ้เยอะมากเอางี้แล้วกันนะเรียกว่าการที่จะขายพวกเหรียญหรืออะไรเขาเขามีพวกเรียกว่าหลักประกันแล้วกันนะเรียกว่าเป็นการรับเอออะไรนะความเสี่ยงอ่ะพูดง่ายๆนะเรื่องเกี่ยวกับพวกผลตอบตรงผลตอบแทนเนี่ยเหมือนแสนสิริเขามีโปรเจกต์อะไรอะไรเงี้ยนะฮะตรงจุดนี้ผมว่าตัวของ
อ่าอ่า อืม
ดับเบิลยู เอส เอ เนี่ยก็ถ้าเกิดจะทำนะผมว่าเขาเขาน่าจะทำอ่ะเพราะว่าเขาสายสัมพันธ์กับทางด้านของไทยพาณิชย์นี่คือเขาแนบแน่นเอางี้แล้วกัน
อ่า
อีกหนึ่งตัว
ครับ
ถือเป็นรุ่นแรกแล้วกัน
อืม
นะรุ่นแรกนี่คือตัวของ
ครับ
เอ็ม วี พี นะครับจำได้ไหมเขามีการออกเหรียญแล้วก็
อืมโหเราพูดตั้งแต่
อีพี
ใช่ใช่
แรกเนาะ อี พี แรกออกเหรียญมาเป็นคูปอง
อีพีแรกเลยเดี๋ยวพูดถึงอืม
เออนะมันเป็นคูปองเอามาแบบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะเรียกว่าคราวนี้เปิดประเทศแล้วก็ต้องดูที่ว่าสิ่งที่เขาทำมาปุ๊บเนี่ยเขาจะใช้สิ่งเหล่านี้นะให้เกิดประโยชน์อย่างไรนะแต่ก็ดูแล้วอาจจะเป็นแบบว่านะเป็นรุ่นแรกเนี่ยอ่ะรุ่นแรกก็ต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งแหละพูดตรงจุดนี้ว่าช็อตสองนี่เขาจะเหรียญออกมาเมื่อไหร่ตรงจุดนั้นครับผมตรงจุดนี้สำหรับตัวของ
อืม อืม ใช่ อืม
เอ็ม วีพี
เอ๊ะ เอ๊ะแล้วเจมาร์ทเป็นไงบ้างพี่เพราะว่าเห็นล่าสุดก็ไปจับมือกับ เอ็ม วี พี นะ
เจมาร์ทเองผมว่าเขาเขาเคยจำได้ไหมเขาเคยอะไรนะเอเจฟินคอยอ่ะ
อ่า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 
เออรุ่นแรกก็ถือเป็นรุ่นแรกเหมือนกันนะเจฟินคอยตอนนั้นก็โอ้โห
แล้วรุ่นแรกเหมือนกันนะอืมอืมอืม
รุ่นแรกอ่ารุ่นก่อน เอ็ม วี พี เอางี้แล้วกันช่วงแรกคนก็ยังไม่ได้ยังไม่ฮิตยังไม่ฮอตเอางี้แล้วกันถือเป็นของใหม่
เออเออใช่
นะฮะแต่ตอนนั้นก็โหก็สร้างความตื่นเต้นนะตื่นตาตื่นใจให้กับในแวดวงของตลาดทุนตรงจุดนั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่าพอทุกอย่างออกมาแบบนี้ผมเชื่อว่าทางด้านของคุณอดิศักดิ์เองผมว่าคนเขาเขาถือว่าเป็นคนที่ก้าวหน้านะมีความคิดก้าวหน้าผมเชื่อว่าเขาก็คงแบบว่าก็คิดอยู่ไอเดียเอางี้ได้ผมว่าเขามีไอเดียแต่ว่า
ใช่ใช่ อืม อืม อืม
จะไอเดียนั้นจะเคาะเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับผมจุดนี้
น่ะถูก
นะครับถัดจากตัวของเหรียญนะครับเรามาสู่เรื่องของพวกขุดกันบ้างขุดบิตคอยน์ขุดเหรียญนั่นคือตัวของ
ใช่ อืม อ่า
เจ ที เอส นะครับ
อ่า
กลุ่มของ Jasmine นะครับตรงจุดนี้
ใช่จ้ะ
นะเพราะเขามีการประกาศเนี่ยเขาจะซื้อเครื่องขุดซื้อนู่นซื้อนี่มาอะไรมาเนี่ยเรียกว่าเป็นเป็นขั้นเป็นตอนนะพูดง่ายๆเป็นระบบอ่ะซึ่งนักลงทุนเนี่ยสามารถเข้าไปดูเนื้อหาเต็มๆได้ที่เช็คหุ้นแล้วก็ HOONINSIDE ตรงจุดนี้ครับผม
ใช่มีสายด้วยโหเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะบอกว่าจะตั้งเหมืองเลยนะ <laughs> ก็เรียกว่าตั้งเหมืองเลยไม่ได้ขุดเหมือง
ใช่ครับผมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่
อืม
น่าติดตามนะครับเรียกว่าใครที่แบบว่าอ่าเราเห็นความที่เขาเฮ้ยเขาทำเหมืองขุดบิตคอยน์นะ นะฮะตรงจุดนี้นะเขาเตรียมเงินเตรียมทองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพอพูดถึงการเตรียมเงิน
ครับ อืม
เตรียมทองนะครับก็ต้องบอกว่าคนที่แบบว่าระดมเงินแบบเป็นหลักพันล้านสำหรับการที่เข้าไปถือครองพวกคริปโตต่างๆเนี่ยนั่นคือบุ๊กเกอร์
อืม อืมอ่าใช่
เอออันนี้คือเป็นรูปธรรมที่สุดแบบมีเงินมีความชัดเจนมีแบบการอธิบายแบบว่าละเอียดยิบเลยตรงจุดนี้ นะครับก็ต้องมาดูที่ว่าเอ๊ะว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยไอ้ตัวที่เขาไปลงทุนในพวกเหรียญพวกนี้นะมูลค่าเนี่ยจะกลับมาเป็นกำไรรูปแบบไหนเป็นอะไรที่น่าติดตามนะสำหรับตัวของผลประกอบการของบุ๊กเกอร์ครับผม
อืมอืมใช่ ตาดู เพราะว่าเห็นล่าสุดเนี่ยตัวตัวกลุ่มโพธารามิกเองเขาก็บอกว่าเนี่ยจะขยายเฟสสองให้ตัวเครื่องขุดเนี่ยอีก ห้าพัน เครื่องในปีหกห้าเลยนะ
อือหือ ครับผมนะเรียกว่าพูดอาจจะไม่ค่อยมีสภาพคล่องเนาะแต่ว่าก็ราคาเขาก็แอบแรงนะเอางี้ละกันสำหรับตัวของ
อืมอืม
เจ ที เอส ก็ต้องมาดูที่ว่านะเรียกว่าซื้อเครื่องขุดมาแล้วเนี่ยความสำเร็จในการขุดจะมากน้อยแค่ไหนก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันครับผมตรงจุดนี้ครับผม
เอ ทีเอส ถึงว่าหลังๆราคาการ์ดจอคอมพิวเตอร์สูงสูงสูงขึ้นทุกปีทุกปีนะ
<laughs> สงสัยเราต้องแบบไปซื้อเครื่องขุดบ้างไหมฮะตรงจุดนี้คุณเจน
เออ
ขุดเหรียญขุดเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะ คุณเรียนโหแต่อย่างอย่างเราไปขุดนี่จะได้จะได้ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งกี่ปีนะ
เฮ้ยเราอาจจะเราจะไปเจอเราอาจจะเจอเปลือกหอยเจอซากปะการังก็ได้
อ่ะกลับมาที่หุ้นที่น่าสนใจดีกว่าพี่ประสิทธิ์ ในสัปดาห์นี้หุ้นตัวไหนที่แบบเข้าเข้าตาต้องใจพี่บ้างเนี่ยช่วงเนี้ย
อ่านะผมต้องบอกเลยว่าแหมถ้าพูดถึงเราพูดถึงเรื่องของเหรียญพูดถึงเครื่องขุดเนาะพูดถึงเรื่องบิตครับพวกศูนย์ดิจิตอลอะไรพวกเนี้ย
อืม
นะผมกลับไปมองตัวของ ไอ ซี เอ็น นะครับผมถือว่าเป็นผู้รับเหมาวางระบบนะเกี่ยวพวกโทรคมนาคมมาพูดง่ายๆนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามนะเรื่องราวของผลประกอบการผมว่าสัปดาห์นี้หรือว่าสัปดาห์ที่เราออกอากาศกันเนี่ย
อืม อ๋อ อืม
อี พี ยี่สิบ เนี่ย
ครับ
เขาคงจะประกาศตัวเลขกำไรออกมาว่าจะโตเท่าไข่ห่านไข่เป็ดไข่ไก่หรือว่าไข่นกกระทาเอาอย่างนี้แล้วกันนะก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันนะครับหรือว่าพองบออกมาปุ๊บนะครับก็ยังมีสตอรี่อีกช็อตหนึ่งที่แบบตามมาเหมือนกันนั่นคือตัวของ
ครับ อือหือ อือหือ อืม
เอ็กซ์ ดับเบิลยู นะครับ ไอ ซี เอ็น Warrant หนึ่ง
อ๋อ
นะครับก็จะมีการเอ็กซ์ ดับเบิลยู เนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
อ่าฮะ
เออนะครับผมเรียกว่าสองต่อหนึ่งนะครับผมจุดนี้
สองต่อหนึ่ง
เออสองหนึ่ง
วอลเลนสองปี
อ่าครับผมนะเรียกว่าหนึ่งต่อหนึ่งราคาใช้สิทธิ์คืนบาทเดียวนะเออนะ
โอ้ยน่าสนใจนะเนี่ยเพราะราคาหุ้นถ้าเกิดดูย้อนหลังในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่สามบาทแปดสิบเนี่ยตอนนี้มัน all time high ตลอดนะมามาแปดบาทสิบแล้วตอนเนี้ย
ครับผมก็ไปที่ น่าสนใจในน่าติดตามแล้วกันเอาพูดง่ายๆว่าปีหน้าแล้วพูดถึงธีมหน้าเนี่ยเราปีหน้าเรื่องราวของ
อือฮึ
เทคโนโลยียังคงมีความบทบาทที่มีความสำคัญเอางี้แล้วกันนะแต่ว่ากิจการใดที่จะได้รับประโยชน์มากหรือน้อยอันนั้นขึ้นอยู่ฝีมือการบริหารของแต่ละ
ใช่ใช่
บริษัทนะครับผมจุดนี้ครับผม
อือฮึ ก็เป็นข้อมูลสำหรับใน อี พี ยี่สิบ นะพี่ประสิทธิ์โอ้โหถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะ
ครับผมเรียกว่าเรา
สามารถดูได้เลยนะที่ทาง HOONINSIDE นะพี่
ครับผมแล้วก็ทางเช็คหุ้นนะครับผมตรงจุดนี้นะครับเรียกว่ามีข้อมูลข่าวสารที่รอบด้าน
อืม
ครบถ้วนนะครับตรงประเด็นและที่สำคัญคือข้อมูลเหล่านี้นะมาจากทางฝั่งของ
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์เรียกว่ามีที่มาที่ไปที่ชัดเจนตรงจุดนี้ครับผม
อือฮึ อืม พี่ประสิทธิ์ผมอยากให้นักลงทุนเนี่ย ส่งคำถามมานะว่าเฮ้ยเนี่ยพอเปิดประเทศแล้วเนี่ยอยากจะให้เราสองคนเนี่ยไปคุยกับ ซี อี โอ คนไหนบ้าง อยากจะไปคุยคุยแบบขุดคุยในเรื่องของหุ้นในกลุ่มไหนบ้างผมว่านะคุณผู้ชมนะฮะที่ชมอยู่เนี่ยพิมพ์มาพิมพ์พิมพ์กันเข้ามาว่าอยากจะคุยเรื่องอะไรอยากจะให้เราไปหาผู้บริหารคนไหนบอกมาได้เลย
ครับผมเรียกว่าเราพอได้รับข้อมูลปุ๊บเราก็จะไปติดต่อไปยัง บริษัทนะไปประสานงานดูที่ว่าเออเขาสนใจที่จะมาร่วมรายการหรือให้เราไปสัมภาษณ์นะเรียกว่า
อืม อือฮึ ครับ
ถึงถิ่นเสือหรือถิ่นสิงห์ตรงจุดนี้นะครับผมตรงจุดนี้
อืม อืมเออมันจะได้เข้าใจกันลึกซึ้งมากขึ้นว่าอย่างโงเ่เฮงหน้าผู้บริหารนี่เป็นยังไงบ้าง
เอาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการบันทึกเป็นการ record เนาะเรียกว่าอย่างน้อยคือ
อืม
เป็นหลักฐานนะนะคุณคุยอะไรไว้นะเขาจะบันทึกไว้ผมบอกเลยว่า
อ่า อ่า
ท่านผู้ฟังหรือว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยโอ้
ใช่ใช่
เขาละเอียดเขาจดทุกอย่างแล้วเขาจะตามทุกซีรีส์เลยนะว่าเอ๊ะว่าที่เอ๊ะก่อนหน้านี้คุณเคยให้สัมภาษณ์อย่างนี้ตอนนี้คุณสัมภาษณ์อย่างนี้เขาละเอียดมากเลยนะจุดนี้ต้องยอมรับเลยสำหรับรายย่อยบ้านเราตรงจุดนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอ้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปช่วงก่อนโควิดนะพี่ประสิทธิ์ในช่วง Opportunity Day ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเราก็จะเจอเห็นนักทุนรายย่อยหลายคนเลยนะ จดคอมเมนต์ตามต่อในสิ่งที่เขาถามเราจะเริ่มกลับมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมเราจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับกับภาพบรรยากาศเดิมๆอะไรที่แบบว่าเจาะลึกเนี่ยเราจะมีให้คุณผู้ชมกันมากขึ้น
ครับผมผมเชื่อว่านี่เราก็รอ เอ่อดร.ภากรคุณภากรเนาะ เปิดประตูตลาดหลักทรัพย์ให้กับสื่อมวลชนแล้วก็ผู้บริหารบริษัททะเบียนมาพบปะกันจุดนี้บนที่ว่า
อือฮึอือฮึอือฮึ ครับ อืม
แบบเว้นระยะห่างเอางี้นะกันตรงจุดนี้ครับผม
อืม อี พี ยี่สิบ นี้เราต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทาง HOONINSIDE ด้วยนะฮะ
ครับผมแล้วก็ทางเช็คหุ้นนะครับผมเรียกว่า ว่า บอกต่อนะครับไปยังเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายนะหลานๆเด็กๆทั้งหลายนะให้มาชมรายการคุยข่าวเล่าหุ้นครับผม
อืม เล่าหุ้นอ่าสำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ